ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึง การกำหนดทิศและเวลานะครับ ทิศและเวลามีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันเราเป็นอย่างมากนะครับ และทุกๆกิจกรรมเราใช้เวลาในการวางแผนงานต่างๆ รวมถึงทิศทางที่ใช้ในการบอกเส้นทางการเดินทางครับผม ครับเราสามารถกำหนดทิศได้อย่างไรนะครับ เราสามารถศึกษาวิธีกำหนดทิศผ่านการทดลองโดยใช้อุปกรณ์ที่หาได้ทั่วไปนะครับ โดยการจำลองเหตุการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์นะครับ เราไปดูขั้นตอนการทดลองกันเลยครับ ครับในขั้นตอนการทดลองขั้นที่หนึ่งนะครับ นำลูกบอลพลาสติกจำลองมาเป็นโลกนะครับ แล้วนำม้วนเทปมาวางเป็นฐานนะครับ ส่วน ภาพที่เห็นนะครับเป็นภาพรูปโลกนะครับเมื่อมองจากด้านบนครับผม ส่วนวงกลมสีฟ้านะครับก็คือรูปโลกรูปจำลองครับ ส่วนจุดสีแดงตรงกลางนะครับก็คือขั้วโลกเหนือครับ ครับต่อมานะครับเป็นขั้นตอนการทดลองขั้นที่สองนะครับ ให้ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปคน แล้วติดลงตรงกลางรูปโลกนะครับ เปรียบเหมือนคนยืนอยู่ตรงกลางเส้นศูนย์สูตรนะครับ แล้วหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ จากนั้นติดไม้ลูกชิ้นที่ดินน้ำมันโดยให้ไม้ลูกชิ้นนะครับ แทนแขนขวา ของตุ๊กตานะครับ ส่วนภาพที่เห็นนะครับ เช่นเคยนะครับ เป็นภาพรูปโลกเมื่อมองจากด้านบนนะครับ ส่วนลูกศรสีแดงนะครับ นั้นก็คือไม้เสียบลูกชิ้นครับ ครับในขั้นตอนการทดลองขั้นที่สามนะครับ เราจะมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือไฟฉายนะครับ ให้ฉายไฟฉายไปยังลูกบอลพลาสติก บริเวณเส้นผ่านศูนย์กลางแล้วหมุนลูกบอลไปในทิศทวนเข็มนาฬิกาช้าๆนะครับ แล้วสังเกตมุมระหว่างไม้เสียบลูกชิ้นที่กระทำกับไฟฉายครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเราจะสามารถกำหนดหรือบอกเวลาได้นะครับ เมื่อตุ๊กตาเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆ ที่เรากำหนดไว้ตามภาพนะครับ เจ็ด จุดนะครับ โดย การเคลื่อนที่ไปแต่ละจุดนั้นนะครับ ใช้เวลา สอง ชั่วโมงนะครับ สอง ชั่วโมง ในที่นี้ไม่ใช่การหมุน สอง ชั่วโมงจริงๆนะครับ ก็คือ สมมุติเอานะครับว่ามันเป็น สอง ชั่วโมง ในการเคลื่อนที่โดยจุดแรกนะครับ เริ่มที่ หก นาฬิกานะครับ จุดต่อไปก็จะเพิ่มเป็น สอง ชั่วโมง ก็คือ แปด นาฬิกาครับ จุดต่อๆไปก็จะเพิ่มเป็น สอง ชั่วโมงไปเรื่อยๆครับ จนถึงจุดสุดท้ายครับ นะครับ มาถึงขั้นตอนการทดลองในขั้นที่สี่นะครับ ตามภาพนะครับ เมื่อเรา ฉายไฟฉายไปยังรูปโลกแล้วนะครับ มันก็จะเกิดแสงและเงา และมีสองด้านนะครับ ด้านที่แสงตกกระทบ แล้วก็ด้านที่แสงไม่ตกกระทบนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะสามารถกำหนดทิศโดยการสังเกตเงาหรือแสงที่ตกกระทบกับตุ๊กตานะครับ กำหนดทิศโดยการเขียนตัว อี แทนทิศตะวันออกบนลูกบอลนะครับ ด้านที่แสงเริ่มตกกระทบกับตุ๊กตานะครับ แล้ว เขียนตัว ดับเบิลยู แทนทิศตะวันตกข้างๆตุ๊กตาที่แสงไม่ตกกระทบนะครับ เท่านี้เราก็จะสามารถกำหนดทิศทางได้แล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการกำหนดทิศและเวลาโดยการทดลองจากการจำลองสถานการณ์นะครับ น้องๆสามารถนำไปทดลองได้ที่บ้านนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็มีความรู้มาฝากน้องๆเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ